สวัสดีครับผมอาร์ต SIIKA PHOTO นะฮะ ก่อนอื่นนะฮะต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนเลยที่ ดูตั้งแต่ คลิปเลเวล1ถึง เลเวล9ในปัจจุบันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะฮะ ถึง จะมีประมาณสัก 20-30 คนก็เถอะนะฮะ สิ่งที่เราจะเรียนรู้ ในคลิปนี้นะฮะก็คือ แฟลช แต่ยังไม่ใช่ตัวนี้นะยังไม่ใช่แฟลชแยก ผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่มี มือใหม่ทุกคนเนี่ยยังไม่มีแฟลชแยกกันหรอกนะฮะก็เลย ไว้สอนคลิปอื่นแล้วกัน เอาไว้ก่อน สิ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือแฟลช pop-up ที่ติดมากับกล้องนะฮะแฟลช pop-up นี่ pop-up กล้อง ก่อนอื่นนะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแฟลชคืออะไร แฟลชเนี่ยก็เหมือนดวงไฟอีกดวงหนึ่งฮะก็ เป็นสิ่งที่ไว้เติมแสงให้กับวัตถุ หลายคนส่วนใหญ่นะฮะจะคิดว่าแฟลชเนี่ยเอาไว้ถ่ายตอนมืดไง ไปดูภาพนี้ครับ นี่คือการใช้แฟลชถ่ายตอนมืดมืดเลยนะฮะ จะเห็นว่าภาพออกมาเนี่ยน่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะแฟลชเนี่ยเอาไว้เติมแสงใช่ไหม เวลาคุณไปเที่ยวหรือว่าออกไปข้างนอกแล้วถ่าย พยายามถ่ายตัวเองกับวิวด้านหลัง จะสังเกตว่า เวลาไปถ่ายตอน เที่ยงเช้าๆตอนไหนก็เถอะ จะสังเกตว่าตัวเราเนี่ยถ้าวัดแสงที่ตัวเรานะตัวเราเนี่ยจะพอดีแต่ว่าด้านหลังเนี่ย จะเอา ก็คือจะขาวสว่างไปเลยนะฮะ อย่างภาพนี้ ส่วนถ้าเราต้องการจะเก็บฉากหลังเนี่ย พอเราถ่ายปุ๊บเราวัดแสงที่ฉากหลังปุ๊บ ตัวแบบเนี่ยก็จะมืด อย่างเช่นภาพนี้ สิ่งที่จะเข้ามาแก้ปัญหาในตรงนี้นะฮะก็คือแฟลชเนี่ยแหละ แฟลช สิ่งที่จะเข้ามาแก้ปัญหาในตรงนี้นะฮะก็คือแฟลชที่เรามีเนี่ยตอนนี้ก็คือใช้แฟลช pop-up กันไปก่อนนะฮะ ให้เราวัดแสงไปที่ฉากหลังนะฮะให้ฉากหลังเนี่ยพอดีแล้วก็ยิงแฟลชอัดตัวแบบเข้าไปนะฮะภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยแฟลชจะใช้ถ่ายคนซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าในที่นี้ผมไม่มีคนให้ลองแฟลชนะฮะก็ ใช้ไอ้นี่แทน ตุ๊กตาหมีเจ้าเก่าแล้วฮะ สวัสดีครับผมตุ๊กตาหมีเอาล่ะ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวแบบกันแล้วผมจะออกไปหน้าระเบียงแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะลองถ่ายดูนะฮะโดยใช้ไอ้เจ้านี้เป็นตัวแบบ เอาละครับผมจะวาง ตัวแบบไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมจะถ่ายคือผมจะ ถ่ายฉากหลังพวกต้นหญ้าด้านหลังนะฮะ กลับมาด้วยนะฮะ โอเคเริ่มแรกเนี่ย ก่อนอื่นนะฮะก็ผมจะถ่ายหมีให้มัน สีมัน พอดีก่อน โอเค setting เมื่อสักครู่นะฮะก็จะอยู่ที่ shutter speed 320 นะฮะแล้วก็ f4.5 ซึ่งภาพจะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าสีของตุ๊กตาเนี่ยพอดีแต่ว่าฉากหลังเนี่ยมันเอาไปเลยนะฮะมัน มองอะไรไม่เห็นโอเคต่อมาผมจะเก็บฉากหลัง นะฮะค่า setting เนี่ยก็จะเป็น250 f9 แต่จะเห็นว่าเห็นฉากหลังจริงแต่ว่า ตัวตุ๊กตาเนี่ยมันมืดนะภาพจะเป็นแบบนี้ดูก่อน เห็นฉากหลังแต่ว่าตุ๊กตามันมืดนะฮะ สิ่งที่เข้ามาแก้ไขนะฮะก็คือแฟลช ตอนนี้เราก็มีแค่แฟลช pop-up นะฮะก็ใช้แฟลช pop-up ไป ลองถ่าย ภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะ เราก็จะเห็นสีของ ตัวแบบชัดเจนนะฮะ แล้วก็เห็นฉากหลังด้วย ถ้าเป็นคนเนี่ย ก็จะเห็นผิวหน้าชัดเจนอะไรประมาณนี้นะ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแฟลช pop-up นะฮะการใช้งานแฟลช pop-up ซึ่งก็ อาจจะใช้งานได้ไม่หลากหลายสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็ แค่แฟลชหัวกล้องนะมันก็ยิงไปได้ตรงๆเท่านั้นนะฮะ ส่วนใครที่อยากจะ ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะฮะก็ติดตามคลิปแฟลชแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน โอเคอยากให้ทุกคนลองเอาไปฝึกกันนะฮะสำหรับ แฟลช สำหรับการใช้แฟลชตรงนี้นะฮะ ฝึกปรับฝึกควบคุมแสงนะฮะการ เพิ่มแสงลดแสงของแฟลชนะฮะ แล้ว คุณจะรู้ว่าแฟลชเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็สนุกด้วย มันจะช่วยให้คุณถ่ายภาพได้ หลากหลายมากขึ้นนะฮะแล้วก็ ง่ายขึ้นต่อการปรับแต่งด้วย เอาล่ะนี่ก็คือคลิปสุดท้ายที่เราจะมานั่งเรียนกันอยู่ในห้องนะฮะคลิปต่อไปเนี่ยเราจะออกไปข้างนอกแล้วเราจะเอาความรู้ทั้งหมด ที่เรียนตั้งแต่ต้นเนี่ย เอาออกไปใช้ ข้างนอก ออกไปถ่ายงานจริงๆนะฮะแล้วเราจะเจอสถานการณ์ ต่างๆจะเจอปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายนะที่เราต้องเจอกับมันแล้วมันจะทำให้เรา เก่งขึ้น คลิปหน้านะฮะ ออกไปถ่ายข้างนอกกันนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะแล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้ากันด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะก็ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับ